ย่อหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะให้ง่าย เอาใหม่ ถ้าแปลตรงตัวก่อนนะ ease ตัวนี้มันคือคำเดียวกับ easy ที่แปลว่าง่าย แต่ว่า ease ตัวนี้มันเป็น verb นะเป็นคำกริยา ก็คือ เพื่อ ทำให้การบำรุงรักษาเนี่ยมันง่ายนะครับ แล้วก็ยืดอายุของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กำจัดเสียงรบกวนนะครับของระบบปรับอากาศ ที่จะมีต่อพื้นที่ที่มีคนใช้งานเนี่ยนะครับ occupy space อุปกรณ์ปรับอากาศ ก็จะเอาไปไว้ในห้องเครื่องนะครับ mechanical room แทนที่จะเป็นการติดตั้งบนหลังคาหรือว่าติดตั้งอยู่เหนือเพดานนะครับ แล้วก็สำหรับ ที่จอดรถที่อยู่ใต้ดินนะ below grade ก็คืออยู่ใต้ดินนะ ก็จะมีแผงพัดลมนะครับเนี่ยมี array ของพัดลมมีแผงพัดลมนะครับ ที่แต่ละชั้น นะครับเพื่อที่จะจ่ายอากาศสะอาดหรือ fresh air จากภายนอก นะครับ ซึ่งก็ เรียกว่า ติดตั้งอยู่ตรงกลางอันนี้ภาพไม่ออก ก็จะมี แต่คิดว่ารูปน่าจะใกล้เคียงกับคลิปก่อนหน้านี้สัก 2-3 คลิปอะที่ลองวาดรูปเล่นๆให้ดูอะที่ว่า มีอาคารอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ที่จอดรถอยู่ข้างล่างนี้เนาะลงมาข้างล่างนี้เนาะ แล้วมันก็มีชุดพัดลมที่ ระบายกันในแถวๆอะ ก็ในเมื่อเขาบอกว่ามันขึ้นลง สองข้างใช่ไหม นึกภาพได้อย่างเดียวก็คือไอ้ตัวพัดลมก็คือเนี่ยครับดูดลมเข้ามาเป่าส่งต่อกันอะไรอย่างเงี้ย ก็พอได้ลมอยู่ว่าที่เขาบอกว่าติดตั้งอยู่ตรงกลางก็คือหน้าตาน่าจะประมาณรูปเมื่อกี้แหละเนาะ โอเค นั้นก็ มันก็ถ้ามันกองอยู่ตรงกลางมันก็ดูแลง่ายใช่ไหมเพราะว่าชุดของพัดลมมันก็อยู่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ โอเคก็ ในแง่ของ O&M นะเขาทำอะไรบ้างนะครับก็ ตามนี้นะครับ หัวข้อถัดไปเดี๋ยวก็ไปดูเรื่องเงินนะครับ cost effectiveness นะครับ